เดี๋ยวนี้มาทดลองขึ้นใช้งานกันนะคะ วันนี้เรามาจะส่งให้ลูกค้านะคะ อยู่ที่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เทรลเลอร์ขนาดบรรทุกรถตักนะคะ ตัวนี้กว้างอยู่เมตรแปดสิบนะคะ แล้วก็ความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะ เดินขึ้นได้แบบนี้เลยนะคะ เดินขึ้นได้แบบนี้เลยนะคะ รถคันหน้าจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เดินขึ้นไปได้แบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นรถไถรถแมคโครนะคะ ทุกรุ่นนะ เวลาเดินขึ้นนะคะ เดินขึ้นบันไดเหยียบเดินขึ้นบันไดไปแบบนี้ รถคันหน้าจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีขยับไม่มีกระดกนะคะ ไม่มีขยับไม่มีกระดกเลยนี่นะคะ ตัวนี้ขนาดบรรทุกไซส์ขนาดบรรทุกรถตักนะคะ กว้างเมตรแปดสิบยาวสี่เมตรนะคะ อันนี้ไซส์นี้นะคะ บรรทุกได้ทั้งรถแมคโครได้นะคะแมคโครตัวสามตันสามตันครึ่งนะคะ ขึ้นได้เหมือนกัน นะคะ เวลาขึ้นนะกึ่งน้ำหนักนะคะกึ่งน้ำหนักให้กดด้านหน้านิดนึงนะ ไม่ต้องให้หนักแค่ท้ายนะคะ ถ้าหนักแค่ท้ายมันจะรับน้ำหนักช่วงท้ายเยอะเกินไปนะคะ กึ่งน้ำหนักด้านหน้าให้รถตัวลากของเรามีน้ำหนักด้วยนะคะ ให้รถตัวลากของเรามีน้ำหนักด้วยนี่นะคะ เวลาลากกันไปก็จะเอากันอยู่นะคะ นี่นะ ตัวนี้ทดลองเป็นรถของที่ร้านนะคะ ที่ขับมาส่งนะรถลูกค้าเป็นคันนี้นะคะรถลูกค้าที่ใช้ลากเป็นคันนี้นะคะ ตัวนี้ลูกค้าไปติดกันชนที่ร้านมาเรียบร้อยนะคะ เดินขึ้นเดินลงนะคะ ได้ง่ายๆสะดวกแบบนี้นะคะ อันนี้ลูกค้ากำหนด ตัวนี้ลูกค้ากำหนดฟิกกำหนดขนาดมานะคะ ว่าอยากได้เป็นกว้างยาวเท่านี้นะ ปิดบันไดนะคะ บันไดจะมีปรับได้สองระดับนะคะ ของที่ร้านจะมีปรับได้สองระดับนะคะ บันไดก็จะมีตั้งแล้วก็เอียงเอียงนะคะสี่สิบห้าองศานะนี่นะคะ ขึ้นบรรทุกใช้งานแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ รีวิวการใช้งานแนะนำการใช้งานให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ไปส่งรถนะคะ ลูกค้าใครท่านไหนนะคะอยากได้นะคะ เป็นทดลองการใช้งานนะคะ แนะนำการใช้งานให้พร้อม นะคะ อยากทดลองขึ้นนะคะ แจ้งได้เลย โอเค เดินลงนะคะ อ่า เดินขึ้นเดินลงรถข้างหน้าจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เลยนะคะ เดินขึ้นเดินลงรถข้างหน้าจะอยู่นิ่งๆแบบนี้เลย ไม่ต้องมีไม่มีกระดกเลยนะคะ ก็สะดวกกับการใช้งานนะคะ โอเค